ไอ้นนท์มันก็ถามพ่อมึง
อ่ะเอางี้นะพี่ขวาบนจะมีเห็น map ไหมรูป map ไหม
ไม่ใช่ผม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 
พี่ ไม่ใช่ผมเหี้ยไม่เขียนอยู่นะนนนี่
เนี่ยมันลำโพงมึงเนี่ยไอ้นนท์นี่
เออไม่ใช่ผมเหี้ยอะไรฮัลโหล
อ้าวไอ้เด็กเหี้ยนี่
อ่ะพี่นัทพี่นัทพี่
เนี่ย
เออ
ขวาบนมี map อยู่นะพี่พี่ไปกดเอมันจะมีกดอ่ะ
แกปิดไมค์เปล่าพี่นัทอะ
เออใช่ไงเขาลืมเปิดไว้เนี่ย
skip skip นะผม skip นะ
skip skip skip
skip นะ skip skip
อ่ะ skip ก่อน skip ก่อน
โหวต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 
โอ้ดีอะไรหมดห้อง
โหวตพี่นนท์เลย
skip ยังไงวะไอ้นนท์
เฮ้ย
skip ยังไงไอ้นนท์
โอ้โหซ้ายล่างซ้ายล่าง
ก็ผมโหวตตัวเอง
ไอ้นนท์ skip ไงอะ
อย่าโหวตไอ้เหี้ยโหวตโดนเตะจริงนะมึง
ไอ้นนท์ skip ยังไง
พี่นนท์รับรับล่อล่ออ่ะผมเห็นเลย
ซ้ายล่างซ้ายล่างคำว่า
ไปคลิปแล้ว
skip นะ
โอ้ยเดี๋ยวกูไปปรับเวลานี้ใหม่
ไอ้โหวตกูเนี่ย
เฮ้ยไอ้ชาติมึงปรับไม่ให้โชว์กันหน่อยนะ
เวลาโหวตใหม่ เวลาโหวตโคตรนาน อะ
ปรับไม่ให้โชว์อ่ะ
โชว์อะไรวะ
ปิดไหมปิดไหมปิดไหม
ไม่โทรแล้วพี่มันมีผีตัวเดียวไง
เอาเงียบเงียบเงียบปิดไมค์ปิดไมค์
โชว์ออฟ
ไอ้เหี้ยเล่นยังไงวะเฮ้ยโอ้โห quest ทำ quest ทำ quest ไอ้เหี้ย มันทำ quest ตรงไหนวะ ไอ้เหี้ยเงียบสิไอ้ดับบี้เป็นปะเนี่ยอย่า ใครเป็นวะ โหลพวกมึง
ไป
อะไร
ลืมฆ่ากันปะเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรไลฟ์สดใหม่เนี่ย
ฮะ
อ่ะ
มึงลืมใครเป็นไอ้ คนเป็นฆาตกรฆ่าเป็นปะเนี่ย
ผีเล่นไม่เป็น ผีเล่นไม่เป็นชัวร์
เออหรือว่าผีเล่นไม่เป็นเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยถ้าไม่ฆ่าพวกเราทำ quest ติดอ่ะก็คือจบเกมไปนะ
เออพี่แล้วพี่ไม่ปล่อยให้ทำ
ไม่แล้วใคร
quest อะพี่นัทพี่จะให้ผีถ่วงให้ผีทำไมเนี่ย
ไม่ใช่พี่
เออ ไม่
พี่ฆ่าไม่เป็น
ไม่รู้
เดี๋ยวพี่ย่าง
ใช่ไหม
ฟัง
แล้ว
พี่
ก่อน
ทำไมพี่
ฆ่าไม่เป็นใช่ไหม
ไม่ไปวิ่งแก้ O2 อ่ะพี่วิ่งหนีทำไม
เอาจริงๆอีกอย่างหนึ่งเลยผีมันจะทำ quest ไม่ได้นะ
ใช่กูโยนต้นไม้กูโยนใบไม้อ่ะไอ้กึดกึดกึดอ่ะ
อ่า
นี่นี่
นี่
นี่ดู YouTube
ไม่รู้อ่ะพี่นัท
นี่
มา
ไอ้เหี้ย
พี่นัทไปก่อนเลยพี่นัทกึดกึดเหรอ
อ่ะ ไอ้ใบไม้
กึดกึดก็ไม่ต้องเล่นแค่นั้นแหละ
ที่มันจับไอ้นี่อ่ะ
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
โหไอ้แจ็คแม่งเลย เหี้ย
กึดกึด
เออ
โหไอ้แจ็ค
คือแม่งเป็นวลีของพวกเล่น
แจ๊ ค
TikTok เลยอ่ะแบบว่าใบไม้เนี่ย
ไอ้
อืม
โอ้ย
เหี้ยกู
กึดกึดเห
เหี้ยหมดไอ้เหี้ยนัด
ไม่ได้เป็นโถไอ้
รอ
หมดเลย
ควายเย็ดแม่
ไอ้เหี้ยนัดโดนคิก
กึดกึดเหรอ
ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
อย่ากึดกึดแถวนี้พี่นัทไม่ต้องเล่นอย่ามาเนียน
ไอ้เหี้ยไอ้โง่
พี่ไม่
เอา
เอ้ยเอา
โหวตไอ้แจ็คไอ้แจ็คมันตัดไฟเราอะ
ไม่ใช่ ปิดไหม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 
ไอ้เหี้ยไม่ใช่นัด
ปิดไหมปิดไหม
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เป็นไอ้สัตว์ หลอกหลอกหลอกนี่ให้แจ็ค แม่ง เดี๋ยวแจ็คกับเป็นคอยดูนะปุ๊บนั่นไงจริงด้วย จริงด้วย จริงด้วย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งเนียนอุ้ย อุ้ย เหี้ยนนไม่เห็น ดูดินนจะเห็นศพโอ้ยเหี้ยไม่เห็นศพ มางี้มางี้ ไอ้เหี้ยแจ็คตรงนี้เอามาเข้าตรงไหนวะ นี่อยู่นี่ ไอ้เหี้ยนั่นฆ่ากันหมดเลย อุ้ยไอ้นนท์ไม่กด report ได้ไอ้นนท์เดิน โดน
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยตายกันเกือบหมดเลย
ยังไม่เป็นคนสุดท้ายถามเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้โง่ไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว
ไม่มีใครมาซ่อมเลย
ไม่ต้องเหี้ยอะไรแจ็คมันเป็นฆาตกร
ไม่ใช่ไอออฟเป็น
ไอ้แจ็ค
ไม่ใช่ไอ้แจ๊คไอ้แจ็คเป็น
ไอ้แจ๊คฮัลโหล
ซูเปอร์ไอ้เหี้ยกูเห็นซูเปอร์กูบอก
ซุปเปอร์ RPZ
เพื่ออาร์พีแซ
แล้ว
เป็น
ไง
โอ้ยเอ้ย
บอกแล้วไอ้แจ็คมันเป็นมันหายไปช่วงนึงอะ
มั่วใหญ่เลยไอ้สัตว์